สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ในช่อง Master Game Channel เห็นมีคนถามมาว่าเปลี่ยนรูปกล้องในวงกลมยังไงสำหรับคนที่ใช้แอปนี้เหมือนผมนะ ในการถ่ายคลิปนี่ไอ้ส้มๆนี่ เห็นไหมครับที่วงกลม นี่นะครับ ที่คนเห็นอยู่ที่เป็นรูปหมีภูครับ นี่แหละ มีคนถามละถามผมนะนี่ไง เข้าไปที่ YouTube นี่ไงครับ เขาบอกว่า นี่ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนนะ ขั้นแรกเข้าไปที่ตัวแอปนี้นะกดไปที่รูปวงกลมนี้นะ แล้วก็ อ๋อ อันนี้ผมถ่ายอยู่ให้กดไปที่ไอตัวส้มเนี่ยนะ แอปส้ม มันก็จะพามันอย่างนี้นะ แล้วก็กดที่รูปฟังเฟืองครับ แล้วก็ไปตรงนี้ครับ นี่ AIR ที่มันเป็นรูปหน้าคมและมีรูปหมีภูผมอยู่อะครับ กดปุ๊บ และคุณ กดที่รูปภาพนะ กดที่ภาพพอเรากดแล้ว ตอนแรกที่คนยังเป็นรูปส้มอยู่เนี่ย ในตรงวงกลมมันจะเป็นรูปส้มอยู่นะครับ นั่นแหละ มันจะมีเป็นแบบ เนี่ยมันยังขาวๆอยู่นะ แล้วมันเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้แล้วให้คุณกดเข้าไปมันก็จะมาทำเป็นรูปนั้น และคุณกดที่ภาพอีกทีนะ มันก็จะมีเป็นแบบนี้ให้คนกดเลือกรูปภาพครับ ปึ๊บ แล้วให้เรากดไปที่ดาวน์โหลดแล้วก็สามารถเลือกภาพได้เลยนะครับ โอเค สมมติผมจะเอารูปนี้นะ เดี๋ยว ปึ๊บ เอารูปไหนดี สมมติผมเอารูปนี้นะ โอเค นี่ก็จะเป็นรูปนี้นะ รูปคานาโอะเห็นไหม นี่ ผมก็จะได้มาเลยนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ถ้าใครได้ยินก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับสำหรับ ผมจะได้แก้ไขให้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย